สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ VIP วันที่ 13 มกราคม 2567เด้อค่ะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ทุกคนค่ะเรามาดูวันที่ 13 เลยนะคะทุกคนหุ้น VIP ใจไม่ได้ทำจันทร์ถึงศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ มาดูนะคะวันที่ 13 เด่นรอบเช้าใจให้ 2 และ 1 เนาะพี่น้อง มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 25 24 22 27 23 21 ค่ะ 1 นะคะ 15 14 17 13 16 18ค่ะทุกคน รอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่5และ4เนาะพี่น้องเนาะมาดู คู่ความน่าจะเป็นนะคะ52 51 57 59 50 54ค่ะทุกคน4นะคะ42 41 47 49 40 48ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน2 1 5 4นะคะทุกคนสำหรับคู่ตัวเด่นที่ใจจะให้นี้นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเด้อพี่น้องเด้อสูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบนะคะรอบเช้าอยู่ที่2และ1รอบบ่ายอยู่ที่5และ4แต่ว่าถ้า FC ทุกท่านไม่ชอบนะคะหลายตัววุ่นวายก็ให้รอเลขเด่นประจำวันได้เลยเนาะพี่น้อง แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อเลขเด่นประจำวันทุกคนก็สามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะทุกคนในแต่ละวันที่ใจให้ได้เลยเนาะค่ะเนาะ มาดูนะคะ คู่ตัวเด่น2 1 5 4ค่ะ25 24 21 1ก็15 14นะคะ5กับ4รอบบ่าย52 51 54 4ก็42 41นะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะเลขเด่นประจำวัน เสาร์นะคะ ทุกคนอยู่ที่เลข 7 และเลข 2 เบิ้ลประจำวันคือ 77 และ 22 นะคะ มาดูนะคะทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคน รอบเช้าอยู่ที่ 2 และ 1 เลขเด่นประจำวัน 7 และ 2 เป็น 2722 นะคะทุกคน ติดเลขเบิ้ลประจำวันและเลขเด่นประจำวันได้พี่น้อง 22 กับ 271 นะคะ 17 12 ติดคู่ตัวเด่น 12 21 พี่น้อง 5 กับ 4 รอบบ่ายนะคะ กับเลข 7 กับ 2 เด่นประจำวันเป็น 57 52 ติดคู่ตัวเด่น 52 นะคะทุกคน 4 นะคะ 47 42 ติดคู่ตัวเด่น 42 24 ค่ะพี่น้องคะเป็นยังไงคะพี่น้องมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ ชอบก็ตามเด้อพี่น้องค่ะบอชอบกับพานคือเก่าค่ะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายวันที่ 13 มกราคม 2567 ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานสุขุทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ